สวัสดีค่ะ สวัสดีมีความสุขทุกคนค่ะ วันนี้เราก็จะทำตัวกันสาด ข้างบนสุดของหลังคาค่ะ เพราะว่าเรายังทำไม่ได้ เพราะว่า หลังจากเราทำเสร็จมาก็ แฟนก็ต้องออเดอร์ของตัวใหม่มาทำค่ะ แล้วหลังจากนั้นแฟนก็กลับไปทำงานค่ะ เราจึงจำเป็นต้องรอจนถึงวันหยุดค่ะ วันนี้ก็ต้องรีบทำเพราะว่าตอนบ่ายฝนก็จะตกค่ะ พรุ่งนี้ก็จะตกทั้งวัน ก็เลยคิดว่าจะลองทำตอน ตั้งแต่เช้าเลยค่ะทำเช้าเช้า เผื่อตอนบ่ายมาจะได้แห้งทันค่ะ ลองดูว่าจะรอดไหมค่ะ เพราะว่าพ่อบ้าน เสียวๆเหมือนกัน ตัวหนักแล้วขึ้นไปบนหลังคาค่ะ หลังคาเราก็เป็น ไฟเบอร์ ไม่แน่ใจว่าจะแข็งแรงทนทานพอรับน้ำหนักได้ไหม นี่คือแผ่น กระดานที่เขาจะเอาขึ้นไป วางสำหรับนั่ง รองรับน้ำหนักเขาค่ะ ช่วยผ่อนหลังคาไป เวลาเขาเหยียบแต่ละที่หลังคาจะได้ไม่หนักจนเกินไป จะได้น้ำ แผ่น้ำหนักไป ให้ทั่วถึงกันค่ะ อันนี้เป็นไอเดียเขาค่ะ หวังว่าจะไม่ลื่น <laughs> หลังคาเราก็เป็นไฟเบอร์ค่ะ ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ ไม่รู้เขาทำอะไรค่ะ งานนี้ช่วยไม่ได้เลยจริงๆ คนทำก็ ทดลองเหมือนกัน <laughs> ถ้าไม่ผ่านก็คงสุดท้ายก็คงต้อง จบที่จ้างคนมาทำให้แล้วค่ะ ที่กันสาดตรงติดกำแพงสตรอเบอรี่ของแม่ภาค่ะ ปีแรกค่ะที่เขาดกขนาดนี้แล้วสวยขนาดนี้ แม่ภาภูมิใจมาก ภูมิใจกับเขาค่ะ เราไม่ได้ดูแลเขามากมาย <laughs> ภูมิใจกับเขาที่เขาอดทนและแข็งแรงค่ะ ปีนี้เขาดกมากจริงๆค่ะ ทุกต้นเลยค่ะ เห็นแล้วชื่นใจมากเลยค่ะ ดกสุดยอดเลยค่ะ ทุกต้นเลยค่ะ เห็นแล้วมันมีความสุขค่ะ เห็นแล้วมันมีความสุขที่เขาเจริญงอกงามแล้ว เป็นสตรอเบอรี่ที่สมบูรณ์ได้ขนาดนี้ค่ะ เขาเป็นลูกแล้วค่ะ ไม่ใช่ว่าจะจดจะจ่อรอกินเขานะคะ เห็นเขาเติบโตงดงามแล้วมันมีความสุขค่ะ แม่ภานั่งมองทุกวันเลย ข้างหน้าต่างทุกวัน <laughs> ยิ่งกว่าสมัยก่อนปลูกดอกไม้แล้วนั่งมองดอกไม้ นี่เป็นผลผลิต ผลไม้ที่เรา สามารถปลูกเขาได้แล้วเขาสวย เจริญงอกงามค่ะ เขาไม่เยอะแต่เขา ดูสมบูรณ์และ ลูกเต็มเลยค่ะ กินข้าวกลางวันกันค่ะ ฝรั่งได้ไก่เผ็ดนักเก็ต กับขนมปังกระเทียมอบค่ะ
Don't think about it much.
แม่ภาได้ปลาย่างค่ะ ปลาย่าง
Oh.
แล้วก็จะแบ่งกินขนมปังกับเขาค่ะ
All right, I better hurry up. I have to go to Mac's just get some nuggets. I'll get some more sauce.
อืม Give me.
<laughs> Hmm?
This one is very good too. นี่เป็นซอสมะเขือเทศแบบเผ็ดค่ะ อร่อยมากเลย ปลาย่างค่ะ กินกับขนมปังกระเทียม
Yeah, I don't want to run out of elastic. <laughs>
อืม
No, I don't want to run out of sealant.
อืม
Well, that one to do that. This one.
Yeah.
This one.
And the roof okay? Roof still safe?
Hmm.
Ah, good.
Mm. Everything's still good though.
Mm-hmm.
Not bad. Very good. Fantastic. How are you, Mark? Awesome. <laughs>
And sauce is good นะ
I like my sauce better.
นะ
Mm-hmm.
Really?
Mm.
Hmm.
I feel like a fucking <laughs> magpie up there. So I'm getting down. So I have to trim. Did I bring it with me? Please, just trim a bit of it off. Well, I'll get you to come and hold the ladder just for the safe side of things.
That's good you coming down anyway. <laughs> You can eat. <laughs> Comfortable eating.
Mm. Yeah, I thought these would be the like real chicken, but no, processed.
Like a nugget.
Yep.
Mm.
Yeah, maybe.
Yeah.
They get me. That's excellent. Thank you, darling.
Welcome.
Mm.
I'm thinking about to bring the water back. Two handful. ใจก็อยากกินส้มตำค่ะ ใจก็อยากกินส้มตำแต่ไหนๆทำอาหารให้ฝรั่งแล้วก็ ทำให้ตัวเองไปด้วยเลย ว่าบางทีอาจจะต้องมาช่วยเขา จับนู่นจับนี่ค่ะก็เลยไม่อยาก ทำหลายอย่างใช้เวลาเยอะค่ะ ปลาย่าง อร่อยมากเลย ลูกสาวทำ ผักต้มน้ำพริก ไข่ต้ม <laughs> กินกับข้าว Oh, thank you very much.
Blow my nose.
It's so kind. So I have for next time. แดดกำลังร้อนค่ะตอนนี้ แต่เขาว่าฝนจะตกตอนเย็นค่ะ ตอนเย็นจะได้ดูผลงานว่า ทำ ที่กันสาดตรงรอยต่อมันจะได้ผลไหม ภาวนาก็มันได้ผลค่ะจะได้ไม่ต้องขึ้นไปบ่อยๆเพราะว่าหลังคามันเป็นไฟเบอร์แม่ภาก็ ห่วงค่ะ กลัวหลังคาแตก กินปลา2ชิ้นใหญ่ๆเลย ถามใครก็ไม่มีใครกินด้วยเพราะว่าเขา กินของเขา
Not using the power cord, darling.
ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมค่ะคลิปนี้ก็ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ